미안하지만 I'm not sorry. 오늘부터 나나나. Bitch 나는 solo. Bitch 나는 solo. I'm going solo lo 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 lo. I'm going solo lo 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 lo.
Provide loving, overlooked and unappreciated. You see, you can reciprocate. I got delicious taste. You need a woman's touch in your place. Just protect her and keep her safe. Baby, worship my hips and waist. So feminine with grace. I touch your soul when you hear me say, boy, let me be a woman. Let me be a woman. Woman, woman, woman.
Like a river. I go like a river.
เป็นนายกที่โคตรประหลาด มีภาษีเทียบเท่าปราสาท ประชาชนอดอดอยากอยาก มีนายกความคิดประหลาด
My boys won't hesitate to run up on your boy. 엉덩이 빡빡빡 남자들은 탐탐탐 내 입술 냠냠냠 어딜 가도 당당당.
รักผัวต้องหมั่นตบผัวสลบเราตบซ้ำกลับดึกไม่ต้องถามไม้หน้าสามหวดทันใดตีหนึ่งเพิ่งถึงบ้านเพ่นกระบาลให้หนำใจ รักผัวไม่หวั่นไหวซัดเข้าไปไม่ยั้งมือ
ถึงวันเวลาจะผ่านไป แต่ใจของฉันไม่เปลี่ยนแปลง เธอเป็นพระอาทิตย์ที่ส่องแสง คอยเติมเต็มบนหน้าผา ส่วนฉันนั้นเป็นดอกไม้ ที่ยังคอยเบ่งบาน
รอยยิ้มของเธอยังเหมือนเมื่อวานเลยคอยเธอยิ้มให้ฉันที
ถามลูกดูสิว่าโตขึ้นมันอยากเป็นอะไร
เออโตขึ้นนะอยากเป็นอะไรอะลูก ตำรวจไหม
ไม่เอาครับ
ทหาร
ไม่ชอบครับ
ถ้างั้นก็หมออะ
ไม่ดีครับ
เอ้าแล้วอยากเป็นอะไรอะลูก
อยากเป็น ผมอยากเป็นพี่แจ๋วครับ
เอ้า ทำไมอยากเป็นคนใช้อะลูก
ผมไม่ได้อยากเป็นคนใช้ครับ ผมกลับมาจากโรงเรียนทุกวันพ่อจะได้กอดผมหอมผมจูบผมเหมือนอย่างที่พ่อทำกับพี่แจ๋วทุกวันทุกวันครับ